ถูกขายตัดราคาให้ทำแบบนี้ มีหลายคนเข้ามาปรึกษาครูนะคะว่าครูคะคนอื่นขายถูกมากเลยทำยังไงดี หนูขายถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ ครูจะตอบแบบเดิมเลยก็คือว่าเลิกแข่งขายถูกค่ะ แล้วหันมาเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าหรือบริการของเรา แล้วเพิ่มราคาไปเลยก็ยังได้ค่ะ ครูจะบอกอีกมุมให้ฟังในมุมของลูกค้าหลาย ๆ คนนะคะ ลูกค้าเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเขาเป็นนักช็อปนะคะ คุณคิดดูว่าการซื้อขายบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีมาแบบเข้มข้นระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ยิ่งลูกค้าเป็นนักช็อปเขาก็ยิ่งผ่านการซื้อขายของถูกมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วค่ะ และส่วนมากประสบการณ์ที่ได้รับก็คือเมื่อก่อนอะพอเขาเห็นร้านไหนถูกเขาก็อาจจะว้าวใช่ไหมคะ ก็อยากซื้อแบบประหยัดรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเก่งเราซื้อได้ถูก ซึ่งแรกๆค่ะ มันก็อาจจะมีร้านดีๆที่ราคาถูกจริงนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าระยะหลังเนี่ยถูกและดีไม่ค่อยมีค่ะ ลูกค้าเขาก็มีการเรียนรู้นะคะ พวกเขาไม่ได้การของที่ถูกที่สุดเสมอไป เพราะหลายๆ ครั้งที่ซื้อของถูกเหมือนซื้อมาทิ้งค่ะ เอามาก็ใช้ไม่ได้ หรือใช้แค่ไม่กี่ครั้งก็พังค่ะ พอเจอแบบนี้บ่อยๆเข้านะคะ ถูกแบบนี้ซื้อไปก็เหมือนโยนเงินทิ้งอะค่ะ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แล้วก็เสียอารมณ์อีกนะคะ ดังนั้นค่ะ ลูกค้ากลุ่มนี้ที่ซื้อง่ายขายคล่องเนี่ย เขาจะเกิดการเรียนรู้แล้วก็พิจารณาหาสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นกว่าเดิม โดยมีความคาดหวังว่าถ้าราคาขยับขึ้นมาอีกหน่อยหรือแพงกว่าเดิมนะคะ ก็น่าจะใช้งานได้จริง และใช้งานได้ดีคุ้มค่ามากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ลองย้อนกลับไปถามตัวเองในฐานะผู้บริโภคหรือลูกค้าก็ได้นะคะ ว่าณตอนนี้คุณยังจะเลือกซื้อของที่ถูกที่สุดในแอป หรือใน เฟสบุ๊ค อยู่หรือเปล่านะคะ หรือคุณเริ่มมองหาสินค้าที่ไม่ได้ถูกที่สุด เอาราคากลางๆ หรือไม่ก็เป็นประเภทเดียวกันที่ให้ความรู้สึกว่าพรีเมียมไปเลย คุ้มค่ากว่าให้มันจบๆไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นอย่ามัวมองแต่คู่แข่ง อย่าสนใจการตัดราคาค่ะ มันเสียเวลาทำมาหากินนะคะ ให้คุณสนใจไปที่การทำยังไงให้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม พรีเมียมกว่าเดิม หรือมีข้อเสนอที่คุ้มค่าน่าสนใจกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคที่ครูบอกมานะคะ ส่วนหนึ่งก็มีสอนให้ในคลิปแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็คือสินค้าเหมือนกันขายดีกว่าด้วยวิธีนี้นะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วขอฝากอีกคลิปหนึ่งต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาขายดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ไปลองศึกษาเพิ่มกันได้ตามนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ถามเรื่องการยิง ad มานะ จริงๆ ครูมี playlist สอนให้ฟรีอยู่นะคะ คุณเข้าไปช่องของครูนะ แล้วกดดูได้เลยนะ มันจะมี playlist นะคะสำหรับเรียนยิง ad แล้วก็สร้างเพจฟรีเลยนะ และสำหรับใครที่อยากเรียนรู้วิธีการถ่ายภาพทำคอนเทนต์ให้ขายได้ แม้จะยังไม่ได้ยิง ad ก็สามารถที่จะลงเรียนคอร์สออนไลน์ถ่ายภาพสินค้าเพิ่มยอดขาย ราคาตอนนี้ยังเป็นโปร 825 อยู่นะคะ คอร์สนี้ครูเพิ่มโบนัสสรุปภาพรวมการทำออนไลน์แบบทำได้จริงและยั่งยืนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังเปิดสินค้าแล้วก็ ad โฆษณาที่ครูยิงขายจริงที่ขายดีมากๆ ทุนน้อยกำไรสูงนะคะ ถึงยิง ad ไปแล้วกำไรก็ยังเหลือๆค่ะ สินค้านี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน แล้วก็ส่วนมากคนที่ขายดีๆ จะไม่บอกส่วนนี้กันนะคะ คุณเข้าไปเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วเอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่ายุคนี้จะหวังพึ่ง ad อย่างเดียวไม่ได้นะ คุณจะต้องมีภาพสวยๆ ภาพที่น่าสนใจ ภาพที่เห็นแล้วอยากได้ ภาพที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ ผลิตลงหน้าเพจหรือหน้าร้านให้บ่อยที่สุด คุณต้องมีลูกเล่นใหม่ๆตลอด คุณถึงจะขายได้และขายดีค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อ LINE นะคะ @krupuy.official ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ